อ่ะ เรื่องจากใจคนขายปั๊ม โดยแผนกปั๊มสยามราช
วันนี้เปิดรายการแปลก
ยังอยู่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
<chuckles>
กับร้านกาแฟที่เราทวินหา ซึ่งไม่เปิด เราก็เลยต้องมานั่งข้างนอกในการอัดพอดแคสต์กันนะครับพอดแคสต์วันนี้นะครับเอ้ยลืมลืมแนะนำตัวผมจอมนะครับ แล้วก็ยังอยู่กับพี่ปูนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความชื้น ความชื้นกับปั๊มนะครับ
เออ
อ่า น้ำใน Power End
อืม
อ่า รู้ไหมว่าความชื้นในประเทศไทยเฉลี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อู้ เท่าไหร่คะ
พอดีผมเลือกคอมเพรสเซอร์บ่อย ผมก็เลยพอจำได้นะ
อ๋อ ต้องรู้ อ่า
เฉลี่ยของทั้งปีนะ ของประเทศไทยอยู่ที่
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น
โอ้โฮ เยอะมาก โอ
<laughs> เยอะใช่ไหม
้ เยอะมาก
อ่าแล้วถ้าเกิดว่า Power End เนี่ยของปั๊มเนี่ย ถ้ามันไม่ได้สมมติว่าไม่ได้รันอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะน้ำมันมันก็จะแอบสอบความชื้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไว้
อืม โอ้โฮ งั้นก็ไม่น่าดีกับปั๊มเราเลยเนาะ
ใช่ บางทีการรับประกันแบบว่า ห้า ปีนี้ก็ถือว่าเป็นการเรื่องที่ต้องใจถึงมากๆกับกับกับการรับประกัน
สุดยอด มีเหรอคะ ไอ้ปั๊มประเภทที่รับประกัน
Power End ใช่ไหม
ห้า ปีมีเหรอคะ
ฮะ <laughs> ก็เราขายอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> เราก็ขายของเราอยู่เนาะ เออรุ่น
<laughs> เออ
สามหนึ่งเก้าหก ของเรานั่นเองก็กรูปั๊ม
เออสามหนึ่งเก้าหก อ่า
โรงงานใจถึงมาก
คราวนี้ คราวนี้เราต้องดูว่าอะไรที่อยู่ใน Power End bearing ใช่ไหม
ใช่
อ่า ปกติ bearing ถูกออกแบบให้ทนความชื้นได้เท่าไหร่ ที่มีอายุการใช้งานแบบเต็มความความอายุการใช้งานนะ
โอ้โฮ ไม่เคยไปเปิดดูเลย เพราะว่าโรงงานรับประกัน ห้า ปีแล้ว <chuckles> คุณปฏิภาณมีตัวเลขไหม?
<laughs> ร้อย พี พี เอ็ม ครับ
ร้อย พี พี เอ็ม
คือ ร้อย พี พี เอ็ม ที่ผสมอยู่ในน้ำมันเครื่องอะน้ำมัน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 ใน
อืม
Power End อะน้ำมันหล่อลื่นใน
อืม
Power End อะ
อืม
มันไม่ควรจะมีเกิน หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม
โอ
จะทำให้
้
bearing มีอายุการใช้งานที่เต็ม
อา
เต็มอายุการใช้งานกี่ปีก็ว่าไปนะ
อา
ผมจำตัวเลขไม่ได้
อา
แต่ว่าถ้าเกิดเขาออกแบบมาให้ไม่ให้ความชื้นเกิน หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม และคำว่า หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม เนี่ย ก็คือประมาณถ้าอยู่ใน สามหนึ่งเก้าหก ANSI Pump Size S
อืม
อ่ะให้ทายกี่มิลลิลิตร กี่ซีซี
โอ้โฮ จำไม่ได้จริง ๆ ทายไม่ถูก
<laughs> ไม่ไม่ได้เป็นปริมาณน้ำมันเครื่องนะปริมาณน้ำที่อยู่ใน
อืม
สามหนึ่งเก้าหก S อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันปนในน้ำมันเครื่องอ่ะ
อืม
น้ำมันหล่อลื่นอ่ะ
อืม อืม
มัน allow ให้เบิร์นได้เท่าไหร่
โอ้ ไม่รู้เลย
มันยอมให้มีน้ำอยู่ใน Power End ของ ANSI Pump Size S ได้ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิลิตร
โอ้โฮ ปั๊มดีอะไรขนาดนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปั๊มดี หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่มากกว่านั้น อากาศเราชื้นกว่านั้น
อืม
หมายความว่า
อ๋อ หมายถึงว่าค่าที่ปั๊มมันไม่โอเค
อายุ ค่าที่ bearing เนี่ยของปั๊มมันไม่โอเคอ่ะมันอยู่ที่
อืม อ
ศูนย์จุดศูนย์สี่
ื
มิลลิลิตรเท่านั้น
ม
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิน ศูนย์จุดศูนย์สี่
โอ
มิลลิลิตร ใน้นั้น หมายความว่า มันอายุการใช้งานของ Bearing มันจะสั้นลง
อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจความดีงามของ Labyrinth Seal แล้ว ที่เขาโรงงานใส่มาให้นะคะ
อ่า
มันจะเป็นประเภท Impo Impro Seal เนาะ ที่เราเรียก ไอโซ
ใช่ใช่หลังๆ ANSI ปั๊มอ่ะมันจะใส่มาเป็น standard นะ คือมันเหมือนกับว่า
ไม่ ไม่ทุกยี่ห้อ
ไม่ทุกยี่ห้อใช่ไหม
ไม่มี
อะไรวะ
<chuckles> คุณต้องเสียเงินเพิ่ม
อ่า
อ้าว
โอเค
เราขายมาหลาย ยี่ห้ออืม
Labyrinth seal แล้ว Labyrinth seal Labyrinth seal
Labyrinth Seal
เออ Labyrinth seal Labyrinth seal นะครับ มันเป็นข้อดีกรณีที่ที่ปั๊มตัวนั้นตั้งอยู่กลางแดดจะต้องตากฝน
อ๋อ
ครับเวลามัน splash มาเนี่ย ถ้า splash ในกรณีที่มันแบบไม่แรงนักนะครับ
อืม อืม
Labyrinth seal มันจะเป็นตัวจัดการระบายอากาศออกเอ้ยระบายน้ำออกโดยที่น้ำมันไม่ได้เข้าไปใน
อืม
power end
อา
แต่ว่าบ้านเราอ่ะมันมีปัญหาอยู่อย่างนึงคือความชื้นนี่แหละที่คุยกันแต่ตอนต้นอ่ะ
อา
ไอความชื้นเนี่ย ไอความชื้นเนี่ย เวลาที่ปั๊มมันหยุดอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็จะเข้าไปที่ตัวน้ำมันใช่ป่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าปั๊มมันวิ่งอยู่ น้ำมันมันร้อน อากาศข้างในขยายตัวมันก็จะออกมาทาง bleed
อา
อ่า ตอนนั้นพอตอนวิ่งอยู่อ่ะปั๊มจะไม่มีปัญหา
อาถ้าจอดเฉยๆอืม
ปั๊มมันจะมีความชื้นน้อย เพราะว่าอากาศมันมันถูกเว้นออกตามกฎของก๊าซเนี่ย
อืม
เพราะอุณหภูมิสูง
อืม อืม
volume มันต้องขยายตัวตามอัตราส่วนเนาะ
อืม อืม
แต่แต่ถ้าเกิดว่าปั๊มตัวนี้มันหยุด
อืม
สตาร์ทหยุดสตาร์ทเหมือนกับว่ามันก็จะมีมีอะไรอะมีมีความชื้นอ่ะจากข้างนอก
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแทนที่เสมอ เพราะฉะนั้น
อืม
สังเกตได้ง่ายๆ ปั๊มที่มันหยุดปั๊มที่มันอยู่เฉยๆมันพังง่ายกว่าปั๊มที่มันหมุนอยู่ตลอดเวลา
อาทำงาน Heavy Duty อืม
อ่า
อืม เหมือนแอร์เราที่เพิ่งพังไป ที่เราไม่เปิด ยังเคืองอยู่ <chuckles>
<laughs> มาเข้าเรื่องแอร์ทำไม กลับมาที่กลับมาที่
<laughs>
Power End ต่อนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อืม
ที่จะช่วยไป protect เรื่องนี้เรื่องนี้ ถ้าคุณใช้ปั๊มตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องคำนึง
อืม
เพราะว่าความชื้นมันจะน้อย เพราะเนื่องจากอุณหภูมิมันเยอะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเปิดปิดปิดบ่อย และการที่คุณต้องเปลี่ยนน้ำเข้าเอ้ยเปลี่ยนอากาศที่มีความชื้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าออกเข้าออกเนี่ย
เข้าไปอืม
มันจะทำให้คุณเนี่ยต้องแบริ่งคุณอายุสั้น สั้นลงเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ เราเอาไอ้ซิลิกาเจลที่คุณใส่กันชื้นของเล่นนี่ไปใส่ได้ไหม? ไม่ <chuckles> ไม่น่าได้อ้าวเหรอได้เหรอเฮ้ย
เอ้ยตรงประเด็น ตรงประเด็นครับ
เหรอ
ตอนนี้มันมี bleed oil รุ่นใหม่อ่ะ ที่มันใส่ซิลิก้าเจลอ่ะ
อืม นั่นไง
จุกไว้ข้างบน
นี่พูดเล่นนะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> มีจริงๆ มีจริงๆตอนนี้ดูในอินเทอร์เน็ตมันมีแล้ว
อ๋อ
ก็คือมันใส่ซิลิก้าเจลไว้ตรง
เออๆ
oil bleed ข้างบน
อา
สมมติว่าตอนที่ปั๊มมันหมุนใช่ไหมครับ อากาศมันขยายตัว มันเอาความชื้นออกไปไม่มีปัญหา แต่ตอนความชื้นที่มันพอปั๊มมาเริ่มเย็นตัวแล้วความชื้น
อา
อากาศมาเริ่มกลับเข้ามาแทนที่อ่าที่มันหดตัวไปอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะกรองความชื้น
อืม
ก่อนที่
ก่อนที่จะโดนดูดเข้าไป
ใช่ก่อนที่จะดูดเข้าไป
โอ้ฉลาดออกแบบ
และทำให้ Labyrinth seal อ่ะทำงานคู่กับ oil bleed อ่ะและทำให้ความชื้นระดับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โอ
ยังทำให้แบริ่งมีอายุการใช้งานที่
้ นานเข้าไปอีก
นานเท่าเท่าที่มันจะเป็น
อืม โอ้โนี่ถ้ามาใช้รวมกับ Power End เถาะได้ของเรานี่ก็น่าจะยิ่งดีเข้าไปอีก อยากเห็นหน้าตาจังเนาะ ยังไม่เคยเห็นหน้าตา
เออ ต้องซื้อจากอินเทอร์เน็ตมาเดี๋ยวผมจะลองว่าจะลองซื้อมาลองแต่
พลีชีพ พลีชีพ
ใครใครจะลองให้เราเด้อ <laughs> ปั๊มน้ำ
<laughs> แพงเหรอคะ
ฮะ
แพงเหรอ
ไม่เราไม่มีเราไม่มีปั๊มที่
เกม
run แล้วไงเรามีแต่สามหนึ่งเก้าหกที่มันสต็อกอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร เราไปขอรันกับปั๊ม Cooling Tower ของฝ่ายอาคารสิ
อ๋อ
นั่นไง แต่ว่าซิลิก้าเจลคุณแพงหรือเปล่า
เออ ไม่ไม่ไปอาคารเราไม่ได้ใช้ Power End แบบมีมีนี่อ่ะ
มีลาพลินใช่ไหม
เป็น ไม่ไม่มี grease เป็น grease ด้วยไม่ได้เป็น
ไม่ <laughs> เอางี้เดี๋ยวฝากเอาไปให้ลูกค้าใช้
oil ด้วย แอร์
เดี๋ยวซื้อไปฝากให้ลูกค้าใช้
เออ ลองดูดูก่อนนะเผื่อมันจะดีขึ้นนะ
อะไรอย่างนี้
อ่าน่าสนใจเอาตอนนี้จบเท่านี้แหละฮ่าฮ่า
<laughs> เออค่ะจริง พูดเล่นได้จริงๆด้วย
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ